โอเค สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ ชาริลกับเกม FIFA Online 3 นะฮะ วันนี้ จะมาตอบ ทุก ข้อสงสัยนะฮะ เกี่ยวกับ น้องๆที่ถามเข้ามาว่า พี่ครับ ลูกโทษเตะยังไงเหรอครับ เตะ ยิงเท่าไหร่ ยิงยังไงอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ผม พากเสียงแสดงเสียงหลงเลย ก็จะมาตอบ จะสอนพูดถึงสาธิตนี่แหละก็ การเตะมุม ไม่ใช่สิ การเตะจุดโทษก่อนเตะจุดโทษก่อนเดี๋ยวเตะมุมเราจะบอกสอนอีกทีนะ โอเค ไม่ใช่เรียกว่าสอนหรอก เล่นในสไตล์ของผม ว่าผม ยิงจุดโทษยังไง ยิงอะไรยังไง ซึ่ง การยิงจุดโทษนี้ผมคิดว่าสุดแล้วแหละ สุดจริงๆ เพราะอะไร เพราะว่าสุดหลอดจริงๆครับ ผมยิงสุดหลอดนะ <laughs> เดี๋ยวเราจะมาดูว่าการยิงจุดโทษของผมเนี่ยเขายิงกันยังไง มาลองดู การยิงนะครับก็คือ ผมเป็นคนเล่นจอยหนึ่งคือจะบอกก่อนว่าผมอะ ใช้จอย ซึ่งการใช้จอยเนี่ย เวลาในการ เตะลูกจุดโทษเนี่ย การกำหนดทิศทางอะไรอย่างเงี้ย บอกตรงๆนะว่า มันอาจจะสะดวกในการเล่นเกมจริงๆ แต่ว่าในการ เล่นยิงจุดโทษเนี่ย คีย์บอร์ดจะทำได้ดีกว่า เพราะว่า มันมีลูกศรการยิงลูกศรน่ะ ที่แม่นไงแล้วก็ แน่นจริงๆ มันถูกจริงๆอ่ะ คือเวลายิงถ้าสมมุติว่าเรายิงในจอยมันก็จะเป็นอนาล็อกใช่ไหมล่ะแต่ว่าการยิงคีย์บอร์ดอ่ะ มันจะมีทิศทางที่แน่นอน เพราะมันก็จะมีลูกศรเนี่ยซ้ายขวา บนล่างอย่างเงี้ยเราก็เลือกได้ง่าย มันจะช่วยให้ง่ายต่อการ ยิงแล้วก็กำหนดลูกศรกำหนดมุมของลูกบอลอะไรอย่างเงี้ยครับฉะนั้นเวลายิงจุดโทษหรือว่า ผ่าน 120 นาทีไปอย่างเงี้ยผมจะถอดจอยเลย แล้วก็ ยิงจุดโทษโดยการใช้คีย์บอร์ดแทน ทีนี้จะมาสาธิตในการ ยิง ตามสไตล์ผมนะ ก็คือ สมมติว่าเราจะยิงทางขวาอย่างเงี้ย แล้วก็ ลูกศรขวาปุ๊บ เล็งให้ครบ ปุ๊บยิงให้สุดแล้วก็กดลง เห็นไหมมันไม่เข้า <laughs> ดูนะ ก็คือกดลูกศร สมมติว่าเราอยากยิงขวาก็ ขวาค้างไว้เลยแล้วก็เล็งให้ตรง เล็งตรงปุ๊บสุดแล้วก็กดลง เห็นไหม คือมันจะเบียดเสาได้สุดมาก เห็นไหมครับขนาดมือประตูไป ตรงตำแหน่งแล้วนะตรงทิศแล้วนะแต่ว่าไม่สามารถรับบอลได้ครับเพราะว่า บอลมันสุดเสาจริงๆแบบ เข้าแบบคมเลย นี่แหละทีเด็ดเราลองยิงซ้ายดูแต่ก็อยู่ที่เท้านักเตะด้วยนะตัวไหนถนัดไม่ถนัดอะไรอย่างเงี้ยสุด ลง ปึ๊บเห็นไหม คือเหมือนบอลน่ะมันจะเสียดเสาไปเลย อันนี้คือการยิงแบบลูกเลียดซ้ายกับขวานะ ซึ่งส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยยิงมุมสามเหลี่ยม เพราะว่ายิงลูกเลียดแบบนี้ ผมว่ามันเข้าง่ายกว่าแล้วก็มันกินมุมอ่ะได้ดีกว่า ลองใหม่ลองใหม่นี่ก็จะสมมติว่ายิงขวาก็ลูกศรขวาค้างไว้ เล็งสุดหลอดลง ปล่อย นี่ครับ ง่ายดาย ง่ายมันปอกกล้วยเข้าปาก <laughs> เมื่อก่อน ผมก็ลองยิงปกตินะแบบยิงกะแรงเอาอะไรอย่างเงี้ยแต่บอลบางทีมันก็ไม่แรงแล้วมันก็ไซส์บ้างอะไรอย่างเงี้ยทั้งนี้อยู่ที่ การลงจังหวะด้วยนะให้ตรงกลางของแถบเขียวจริงๆอ่ะมันถึงจะ ได้เรื่อง เดี๋ยวเราจะลองยิง มุมทะแยงบ้าง สมมติว่าจะยิงเสายิงสามเหลี่ยมขวาเนาะก็ลูกศรขวาบน สุดหลอดลง เห็นไหม ก็จะประมาณนี้แต่ทางนี้ เราควรที่จะแช่ไว้สักประมาณวิถึง2วิเพราะว่า จะทำให้แบบ การแช่วิถึง2วิเนี่ยจะทำให้ลูกบอลน่ะ มันมีความทะแยงมากขึ้นเมื่อกี้เนี่ยน้อยไป เดี๋ยวเราจะลองใหม่ดู ทะแยงขวาเนาะบน บนขวา ปึ๊บแช่แล้วก็ลง นี่เห็นไหม เห็นไหมว่าเราแช่สักประมาณวิถึง2วินิดนึง แล้วก็ไปฝึกให้เชี่ยวชาญ ถ้าเกินไปมันก็ไม่ได้ถ้ามากไป อ่ะมันก็เกินออกไปบอลก็จะ ทะแยงออกไปเลย แต่ถ้าเราอยู่ใน ภาวะที่พอดีอ่ะมันจะโหดลองด้านซ้ายบ้าง ซ้ายบน ทะแยงปุ๊บสุดแช่นิดนึงปล่อย อันนี้เกิน <laughs> แสดงให้เห็นเลยว่าเกิน <coughs> คือต้องเชี่ยวชาญในระดับหนึ่งอ่ะ การจะยิงมุมนี้แล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ อยู่ที่ เท้าถนัดของนักเตะด้วยโซเลสถนัดเท้าไหนวะก็ไม่แน่ใจ ขวาปะวะ ขวาทำไมยิงไม่ดีวะเอาใหม่ สงสัยแช่มากไปซ้ายบนนะ โอเคซ้ายบน ปึ๊บ เปิ้งนี่เห็นไหม ทะแยงมุมครับผม บอลพุ่งแรงทะแยงเสียบเสา <laughs> นี่แหละ ก็ประมาณนี้แหละการยิงกลางอะไรก็ทั่วไปแหละ ก็ไม่ต้องอะไรมาก แต่ขอแค่ว่า เทคนิคในการยิงอ่ะ สมมติว่าอยากยิงขวาอย่างเงี้ยเราก็ควรที่จะแช่ไปสัก2วิหรือว่า 1-2 วิ แล้วเราก็ค่อยกดยิงโอเคสรุปนะ ก็นี่แหละ เป็นสไตล์การยิงจุดโทษของผม ซึ่งจะยิง เน้นมุมแต่เอาตรงๆนะ ไม่รู้มันเป็นอะไรนั้น เวลาเล่นจุดโทษทีไรแม่งผมแพ้ทุกทีเลย เป็นเพราะดวงหรืออะไรก็ไม่รู้เหมือนเขาเดาทางเราถูกตลอดเลย นั่นแหละ ผมก็ ถ้าเป็นไปได้จะชอบแบบ เอาแต้มเอาลูกให้ได้ก่อนเพราะ ไม่เคยลุ้นในจุดโทษแม่งชนะสักที จะ สั่งแต่ว่ายิงแบบนี้ก็เถอะ ยิงแบบนี้ก็ไม่ค่อยแบบโดนเซฟก็มีอ่ะคือเขากะทางได้ไปเจอแบบนี้ก็แย่เหมือนกัน <laughs> โอเคก็ สรุปนะอย่าลืมกดลูกศรลงด้วย แช่2วิสมมติว่าแช่ทิศทางซ้ายปุ๊บ2วิกดลง แล้วก็ยิง อัดให้เต็มแรงไปเลย แล้วทุกอย่างก็จะ ดีเองนะครับ <laughs> โอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีเทคนิคมาแนะนำแค่นี้เนาะเทคนิคต่อไปอะไรใหม่ๆ จะมาตอนไหนก็โปรดติดตามนะฮะ การเตะมุมกันอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะพยายามทำคลิปให้ได้ทุกคนได้รับชมกันนะครับถ้าชอบก็กดถูกใจกดไลค์กด Subscribe ไว้ณที่นี้ด้วยนะฮะโอเคสำหรับวันนี้ผมชาริลขอลาทุกท่านไปก่อนเจอกัน EP หน้าสวัสดีครับผม บ๊ายบาย เห็นไหม ก็จะประมาณนี้แต่ทางนี้ เราควรที่จะแช่ไว้สักประมาณวิถึง2วิเพราะว่า จะทำให้แบบ การแช่วิถึง2วิเนี่ยจะทำให้ลูกบอลน่ะ มันมีความทะแยงมากขึ้นเมื่อกี้เนี่ยน้อยไป เดี๋ยวเราจะลองใหม่ดู ทะแยงขวาเนาะบนขวา ปึ๊บแช่แล้วก็ลง นี่เห็นไหม เห็นไหมว่าเราแช่สักประมาณวิถึง2วินิดนึง แล้วก็ไปฝึกให้เชี่ยวชาญ ถ้าเกินไปมันก็ไม่ได้ถ้ามากไป อ่ะมันก็เกินออกไปบอลก็จะ ทะแยงออกไปเลย แต่ถ้าเราอยู่ใน ภาวะที่พอดีอ่ะมันจะโหดลองด้านซ้ายบ้าง ซ้ายบน ทะแยงปึ๊บสุดแช่นิดนึงปล่อย อันนี้เกิน <laughs> แสดงให้เห็นเลยว่าเกิน <coughs> คือต้องเชี่ยวชาญในระดับหนึ่งอ่ะ การจะยิงมุมนี้แล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นอ่ะ อยู่ที่ เท้าถนัดของนักเตะด้วยโซเลสถนัดเท้าไหนวะก็ไม่แน่ใจ ขวาปะวะ ขวาทำไมยิงไม่ดีวะเอาใหม่ สงสัยแช่มากไปซ้ายบนนะ โอเคซ้ายบน ปึ๊บ นะครับเพราะว่า บอลมันสุดเสาจริงๆแบบ เข้าแบบคมเลย นี่แหละทีเด็ดเราลองยิงซ้ายดูแต่ก็อยู่ที่เท้านักเตะด้วยนะตัวไหนถนัดไม่ถนัดอะไรอย่างเงี้ยสุด ลง ปึ๊บเห็นไหม คือเหมือนบอลน่ะมันจะเสียดเสาไปเลย อันนี้คือการยิงแบบลูกเลียดซ้ายกับขวานะ ซึ่งส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยยิงมุมสามเหลี่ยม เพราะว่ายิงลูกเลียดแบบเนี้ย ผมว่ามันเข้าง่ายกว่าแล้วก็มันกินมุมอ่ะได้ดีกว่า ลองใหม่ลองใหม่นี่ก็จะสมมติว่ายิงขวาก็ลูกศรขวาค้างไว้ เล็งสุดหลอดลง ปล่อย นี่ครับ ง่ายดาย ง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปาก <laughs> เมื่อก่อน ผมก็ลองยิงปกตินะแบบยิงกะแรงเอาอะไรอย่างเงี้ยแต่บอลบางทีมันก็ไม่แรงแล้วมันก็ไซส์บ้างอะไรอย่างเงี้ยทั้งนี้อยู่ที่ การลงจังหวะด้วยนะให้ตรงกลางของแถบเขียวจริงๆอ่ะมันถึงจะ ได้เรื่อง เดี๋ยวเราจะลองยิง มุมทะแยงบ้าง สมมติว่าจะยิงเสายิงสามเหลี่ยมขวาเนาะก็ลูกศรขวาบน สุดหลอดลง เปิ้งนี่เห็นไหม ทะแยงมุมครับผม บอลพุ่งแรงทะแยงเสียบเสา <laughs> นี่แหละ ก็ประมาณนี้แหละการยิงกลางอะไรก็ทั่วไปแหละ ก็ไม่ต้องอะไรมาก แต่ขอแค่ว่า เทคนิคในการยิงอ่ะ สมมติว่าอยากยิงขวาอย่างเงี้ยเราก็ควรที่จะแช่ไปสัก2วิหรือว่า 1-2 วิ แล้วเราก็ค่อยกดยิงโอเคสรุปนะ ก็นี่แหละ เป็นสไตล์การยิงจุดโทษของผม ซึ่งจะยิง เน้นมุมแต่เอาตรงๆนะ ไม่รู้มันเป็นอะไรนะ เวลาเล่นจุดโทษทีไรแม่งผมแพ้ทุกทีเลย เป็นเพราะดวงหรืออะไรก็ไม่รู้เหมือนเขาเดาทางเราถูกตลอดเลย นั่นแหละ ผมก็ ถ้าเป็นไปได้จะชอบแบบ เอาแต้มเอาลูกให้ได้ก่อนเพราะ ไม่เคยลุ้นในจุดโทษแม่งชนะสักที จะ สั่งได้ว่ายิงแบบนี้ก็เถอะ ยิงแบบนี้ก็ไม่ค่อยแบบ โดนเซฟก็มีอ่ะคือเขากะทางได้ไปเจอแบบนี้ก็แย่เหมือนกัน โอเคก็ สรุปนะอย่าลืมกด ลูกศรลงด้วย แช่2วิสมมติว่าแช่ทิศทางซ้ายปุ๊บ2วิกดลง โอเคสวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับชาริลกับเกม FIFA Online 3 นะฮะ วันนี้ จะมาตอบ ทุก ข้อสงสัยนะฮะเกี่ยวกับ น้องๆที่ถามเข้ามาว่าพี่ครับ ลูกโทษเตะยังไงเหรอครับ เตะ ยิงเท่าไหร่ยิงยังไงอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ผม พากเสียงแสดงเสียงหลงเลยก็จะมาตอบ จะสอนพูดถึงสาธิตนี่แหละก็ การเตะมุมไม่ใช่สิการเตะจุดโทษก่อนเตะจุดโทษก่อนเดี๋ยวเตะมุมเราจะบอกสอนอีกทีนะโอเค ไม่ใช่เรียกว่าสอนหรอกเล่นในสไตล์ของผม ว่าผม ยิงจุดโทษยังไงยิงอะไรยังไงซึ่ง การยิงจุดโทษนี้ผมคิดว่าสุดแล้วแหละ สุดจริงๆเพราะอะไร เพราะว่าสุดหลอดจริงๆครับผมยิงสุดหลอดนะ <laughs> เดี๋ยวเราจะมาดูว่าการยิงจุดโทษของผมเนี่ยเขายิงกันยังไง มาลองดู การยิงนะครับก็คือ ผมเป็นคนเล่นจอยหนึ่งคือจะบอกก่อนว่าผมอะ ใช้จอย ซึ่งการใช้จอยเนี่ย เวลาในการ เตะลูกจุดโทษเนี่ยการกำหนดทิศทางอะไรอย่างเงี้ย บอกตรงๆนะว่า มันอาจจะสะดวกในการเล่นเกมจริงๆแต่ว่า ในการ เล่นยิงจุดโทษเนี่ย คีย์บอร์ดจะทำได้ดีกว่าเพราะว่า มันมีลูกศรการยิงลูกศรน่ะ ที่แม่นไงแล้วก็ แน่นจริงๆมันถูกจริงๆอ่ะ คือเวลายิงถ้าสมมุติว่าเรายิงในจอยมันก็จะเป็นอนาล็อกใช่ไหมล่ะ แต่ว่าการยิงคีย์บอร์ดอ่ะ มันจะมีทิศทางที่แน่นอน เพราะมันก็จะมีลูกศรเนี่ยซ้ายขวา บนล่างอย่างเงี้ยเราก็เลือกได้ง่าย มันจะช่วยให้ง่ายต่อการ ยิงแล้วก็กำหนดลูกศรกำหนดมุมของลูกบอลอะไรเงี้ยครับฉะนั้นเวลายิงจุดโทษหรือว่า ผ่าน120นาทีไปอย่างเงี้ยผมจะถอดจอยเลย แล้วก็ ยิงจุดโทษโดยการใช้คีย์บอร์ดแทน ทีนี้จะมาสาธิตในการ ยิง ตามสไตล์ผมนะ ก็คือ สมมติว่าเราจะยิงทางขวาอย่างเงี้ย แล้วก็ ลูกศรขวาปุ๊บ เล็งให้ครบ ปุ๊บยิงให้สุดแล้วก็กดลง เห็นไหมมันไม่เข้า <laughs> ดูนะ ก็คือกดลูกศร สมมติว่าเราอยากยิงขวาก็ ขวาค้างไว้เลยแล้วก็เล็งให้ตรง เล็งตรงปุ๊บสุดแล้วก็กดลง เห็นไหม คือมันจะเบียดเสาได้สุดมาก เห็นไหมครับขนาดมือประตูไป ตรงตำแหน่งแล้วนะตรงทิศแล้วนะแต่ว่าไม่สามารถรับบอลได้